สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับ สำหรับ อี พี นี้มาแล้วเลขล็อกกองนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมา เจ็ดเก้า เข้าตรงๆนะครับ รวมถึงแนวทางตัวเลขหวยซองที่หลายๆท่านฝากติดตามนะครับ ก็มีซองที่แม่นๆอยู่หลายซองเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับ มาดูกันที่ อีกหนึ่งซองนะครับ ที่ต้องบอกว่าแม่นจริงๆนะครับ เป็นซองหวยทองคำหรือว่าเลขปลดหนี้นะครับ เจ็ดเก้า เข้าตรงๆในงวดที่ผ่านมานะครับ มาดูกันสำหรับ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ หรือว่า หนึ่งทับสองทับหกแปด ก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทาง ซึ่งตัวเลขที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นเด่น ศูนย์ กับ แปด ก็จับวางตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง ศูนย์สอง แปดสอง ศูนย์สาม แปดสาม ศูนย์สี่ แปดสี่ ศูนย์ห้า แปดห้า ศูนย์หก แปดหก ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด แล้วก็ ศูนย์เก้า แปดเก้า นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามอยู่นะครับ ก็ลองนำไปเทียบเคียงกับ ตัวเลข ที่ท่านชื่นชอบนะครับ เพราะว่าซองนี้ก็การันตีอยู่แล้วนะครับ เรื่องของความแม่นนะครับ เอาละครับ หลายๆท่านฝากติดตามหมาน้อยคอยรักนะครับ ซึ่งทางหมาน้อยคอยรักก็แจ้งข่าวแล้วนะครับ ลงให้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ ถ้าเห็นก่อนหน้านั้นคือของปลอมนะครับ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันจันทร์ นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะลงแนวทางให้นะครับ สำหรับหมาน้อยคอยรักนะครับ ส่วนแนวทางชุดนี้นะครับ ลงแล้วนะครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี ของ แม่น้ำหนึ่งนะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วอาจจะหลุดในชุดนี้นะครับ ที่ลงในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ แต่ว่างวดนี้ ก็ มีความมั่นใจนะครับ ว่าจะกลับมาได้ว่างั้นนะครับ สำหรับแนวทางจากทางแม่น้ำหนึ่งนะครับ วิ่งรูด เจ็ด กับ สาม ฟัน เจ็ด นะครับ มี เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด สามหก สามแปด หกแปด นะครับ แล้วก็เลขวิน สี่ ตัวนะครับ ก็จะมี เจ็ดสาม หกแปด นะครับ ก็เคยเข้ามา สาม ตัว สอง งวดนะครับ สำหรับเลขวินนะครับ แล้วก็ชุด สอง ตัวก็อาจจะมี เข้าไป สอง งวดติดนะครับ แล้วก็มาหลุดงวดที่ผ่านมานะครับ เช่นเดียวกับฝั่งอาจารย์นอตตี้นะครับงวดที่แล้วใบแดงหลุดนะครับ ก็มาดูว่างวดนี้จะกลับมาหรือเปล่าก็ยังให้แนวทางใกล้เคียงกับทางแม่น้ำหนึ่งนะครับ รูดเจ็ดฟันเจ็ดนะครับ มีเจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดสี่ เม็ดเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็มีเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สี่นะครับ ก็เป็นเลข จากทางฝั่งของอาจารย์นอตตี้นะครับที่ปล่อยมาในต้นงวดนะครับ งวดที่แล้วหลุดงวดนี้จะกลับมาได้หรือเปล่าก็มาลองดูนะครับ หลายหลายท่านฝากติดตามปักหลักสิบล่างเทียบกับย่าโมออกศึกนะครับงวดที่แล้วเชฟก็จับให้เจ็ดเก้านะครับเสียดายที่ไม่ได้จับสองสามให้นะ เพราะว่ามีเด่นสองเด่นสามนะครับก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับไม่งั้นก็จะเข้าบนเข้าล่างจับสองสี่กับสองห้านะงวดที่แล้ว นะครับ อ่ะนะครับงวดนี้ มีชนกันอยู่ ชนไหม ไม่ชนนะครับเลขปักหลักสิบล่างกับ ย่าโมออกศึกไม่ชนนะครับ ของปักหลักสิบล่างมีห้าเจ็ดศูนย์นะครับของย่าโมออกศึกมีเก้าสามสี่หกนะครับ เชฟจับคู่ให้นะครับเก้าห้าเก้าสาม สามศูนย์ สามเจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด หกสี่ หกเก้านะครับ ซึ่งนำไปเทียบกับ ศิษย์หลวงพ่อเนื่องให้ด้วยนะครับ ศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับงวดที่แล้วนี่ของหลวงพ่อเนื่องเองเนี่ยเข้าสามสองได้ตัวกลับนะครับ ตัวเด่นสามเข้าล่างนะครับตัวเด่นเก้าเข้าบนนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ มาดูกันงวดนี้นะครับของย่าอ่าขออภัย นะครับ ของศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับมีเด่นสี่เด่นเจ็ดเด่นแปดนะครับ ถ้าเทียบกับย่าโมออกศึกเราก็จะเห็นได้ว่า ถ้ามีตัวเลขชุดสี่นะครับที่ตรงกันนะครับ สี่ตรงกันแล้วก็ถ้าลองดูตัวเลขที่ให้มานะครับก็จะเห็นได้ว่า ถ้าไปเทียบกับปักหลักสิบล่างนะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามีตัวเลขชุดตรงกันก็คือหลักเจ็ดนะครับ ส่วนหลักห้าเนี่ยก็จะอยู่ในหลักเจ็ดที่เป็นชุดจับคู่ของปักหลักสิบล่างนะครับ ฉะนั้นแล้วอาจจะมีสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ สี่ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าแล้วก็เจ็ดเก้า นะครับอันนี้ที่ถ้าจะเทียบว่าตรงกับปักหลักสิบล่างนะครับ อันนี้เชฟก็ลองนำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า มีตัวเลขที่ชนกันหรือเปล่าตามสูตรนะครับ มาดูกันที่ ปู่วัดป่าบ้านโนนนะครับ ปู่วัดป่าโนนสวรรค์นะครับอันนี้ปู่วัดป่าโนนสวรรค์นะครับ อ่างวดนี้ให้บน เก้าหนึ่ง เก้าสาม กัน เก้าสี่ ล่าง หกหนึ่ง หกสาม กัน เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากปู่วัดป่าบ้านโนนสวรรค์นะครับ ก็ใครที่ตามอยู่ก็ลองเอาไปพิจารณาต่อดูนะครับ บน เก้าหนึ่ง เก้าสาม กัน หนึ่งสี่ นะครับ ล่าง หกหนึ่ง หกสาม กัน เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ นะครับ เน้นสองหางบนเน้น เก้าสาม ล่างเน้น หกสาม แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง นะครับ เอาละครับมาถึงตัวเลขที่หลายๆท่านถามถึงกันมานะครับล็อกกองใบหนึ่งนะครับงวดที่แล้วล็อกกองใบหนึ่งเข้าสองตัวบนตรงๆนะครับ เจ็ดเก้า เพราะว่าให้ศูนย์เจ็ดเก้ามานะครับ ถ้าตัดเล่นก็ได้เจ็ดเก้าตรงๆนะครับ ก็ลงให้ตั้งแต่ หลังหวยออก สองวันนะครับ ก็จะหลังหวยออกสองวันโดยประมาณนะครับสำหรับล็อกกองใบที่หนึ่งนะครับ ก็มีอีกหนึ่งใบนะครับก่อนหวยออกหนึ่งวันนะครับก็จะเป็นล็อกกองใบที่สองนะครับ นะก่อนหวยออกหนึ่งวันหรือสองวันไม่เกินนั้นนะครับเร็วสุดก็ไม่เกินสองวันนะครับช้าสุดไม่เกินหนึ่งวันนะครับ ก็จะเป็นใบที่สองนะครับ สำหรับใบที่หนึ่งนะครับวันนี้สองตัวล่างเป็นห้าสี่นะครับสามตัวบนเป็นสามศูนย์แปดนะครับ สามศูนย์แปดล่างห้าสี่นะครับอันนี้ก็คือแนวทางตัวเลขเลขล็อกกองนะครับ ส่วน อีกหนึ่งใบนะครับอันนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับล็อกผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็งวดที่แล้วหลุดนะครับงวดนี้วางแนวทางมาที่เจ็ดสี่นะครับแล้วก็สามตัวบนเป็นสองแปดหกนะครับ นะแต่ถ้าถามใจจริงๆอ่ะเชฟชอบ แปดหกสี่นะ นะครับแปดหกสี่ สองตัวล่าง อา สี่เจ็ดนี่ถือว่าสวยอยู่ เจ็ดสี่หรือเจ็ดสองอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับเนื้อหาวิดีโอก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับฝากไว้เป็นแนวทางสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ